ครับ สวัสดีครับเพื่อนช่าง มาดูการซ่อมนะ จอโค้งของ Samsung นะ รุ่นก็คือ ยู เอ ห้าสิบห้า เอ็ม ยู หกสามศูนย์ศูนย์ เค นะ ดูอาการเสียนะ มีเส้นนะ ซ่อมจอนะ ปี หกห้า นี้นะ จะมีข้อมูลซ่อมจอหลากหลายยี่ห้อนะ มีทั้งจอโค้ง จอ สี่ เค จอ หลายยี่ห้อนะ L จง แอล จี อะไรพวกนี้ก็มีนะ จอโค้งรุ่นใหญ่ๆก็มีนะ หกสิบห้า นิ้วนะ แอล จี กับ Samsung นะ หกสิบห้า นิ้วก็มีนะ ปี หกห้า นี้นะ มาเจอกันได้นะ เขาเรียกว่ามีข้อมูลซ่อมจออัดลงในแฟลชไดรฟ์นะ สังเกตนะฮะ เปิดปุ๊บจะมีเส้นใช่ไหม แต่ภาพไม่ดิ้นนะ นะ รุ่นนี้นะ ยู เอ ห้าสิบห้า เอ็ม ยู หกสามศูนย์ศูนย์ เค นะ เปิดปุ๊บมีเส้นใช่ไหม มีเส้นนะ อ่า ถ้ามองไกลๆก็มีแต่เส้นนิ่งเลยนะ เหมือนพิกเซลตายนะ อาการนี้ ซ่อมจอได้นะ มีเส้นอยู่เส้นหนึ่งนะ เห็นไหม บางฉากจะเห็นชัดนะ จะดูช่องอื่นดู นี่จะเห็นไหม จะเห็นชัดไหม อาจจะมีอยู่เส้นอยู่ตรงนี้นะ จะเห็นชัด ถ้าฉากฉากขาวๆเห็นชัดเลยนะ อ่ะ อาการนี้เดี๋ยวซ่อมจอให้เลยนะ ท่านไหนต้องการข้อมูลซ่อมจอนะ รุ่นใหม่ๆนะ รุ่น สี่ เค จอโค้ง หรือจอไม่โค้งนะ อันนี้เป็น step ที่สองนะ จริงผมซ่อม step แรกก่อนนะ อันนี้เป็น step ที่สองนะ การซ่อมจอมี สองสาม step นะ ไม่ได้ซ่อมแค่เอาเทปไปแปะนะ อ่า ดูผลการซ่อมเป็นไง นะ นี่ step ที่สองนะ การซ่อมจอดูช่องสามดู นี่นะ เส้นไม่มีนะ เส้น เส้นเมื่อกี้ตรงเนี้ยไม่มีแล้วนะเนี่ยเห็นไหม เนี่ยถ้าฉากขาวๆจะเห็นเส้นตรงนี้ แต่นี่ไม่มีแล้วนะ ซ่อมเสร็จแล้วไม่มีนะ เส้นไม่มี นะ ดูช่องเจ็ดสิ ท่านไหนมีนะ เครื่องจอโค้งที่ชอบเสียนะ แต่ส่วนมากจะเสียภาพดิ้นนะ ภาพ บางครั้งเปิดตอนแรกดีสักสิบนาที เปิดไปสิบนาทีภาพดิ้นดิ้นนะ แต่เครื่องนี้ นะ ภาพไม่ดิ้นนะ แต่มีเส้นอยู่หนึ่งเส้นนะ อยู่ตรงประมาณนี้นะ ก็ซ่อมได้นะ ซ่อมจอนะ จอเสียนะ ถ้าเป็นสมัยเมื่อก่อนแรกๆก็คิดว่าพิกเซลตายซ่อมไม่ได้นะ แต่ตอนนี้ซ่อมได้หมดนะ นะ รุ่นใหม่ๆ รุ่น สี่ เค จอโค้งหรือ นะ จอไม่โค้ง จอทั่วๆไป สี่สิบเก้า นิ้ว ห้าสิบห้า นิ้วนะ ปีนี้มีข้อมูลซ่อมจอก็มีแต่เครื่องใหญ่ๆนะ สี่สิบเก้า ห้าสิบห้า แล้วก็ หกสิบห้า นะ หลากหลายยี่ห้อ นะ เดี๋ยวรอนะ เดี๋ยวรออีกสักระยะหนึ่งนะ โอเคนะฮะ ซ่อมได้นะฮะ เดี๋ยว จะอัดลงในแฟลชไดรฟ์นะ ส่วนเห็นแสงข้างบนไม่ใช่นะ เดี๋ยวปิดให้ดูนะ อ๋อ แสงไฟ แสงไฟจาก ตรงกลางห้อง อ่า นี่นะ สั่นนิดๆนะ เพราะว่าใช้มือถือถ่ายนะ โอเคนะ สามารถซ่อมได้นะ เส้นเดียว ตรงกลางๆนะ เหมือนพิกเซลตายนะ ซ่อมจอโค้งนะฮะ ครับ สวัสดีครับ ผมประทีปบางพลัดครับ